ผ้ายันต์พระสีวลีมหาโชคโภคทรัพย์ เป็นอีกหนึ่งผ้ายันต์ที่มีพุทธคุณตามความเชื่อของคนไทยมาแต่โบราณกาล เพราะ พระสีวลีเป็นพระอรหันต์ผู้มีลาภมาก ซึ่ง ในผ้ายันต์พระสีวลีมหาโชคโภคทรัพย์ผืนนี้ ประกอบด้วยคาถาหัวใจพระฉิมพีในตำราโบราณ หรือตำราพรหมชาติเรียกว่าคาถามหาราช ณ ชาลีติ
สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาธัมหิ สีวลีจะมหาเถโรยคาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาธัมหิ อหังวันทามิตังสทาสีวลีเทรัสสะเอตังคุณังสวัสดิลาภังภวันตุเม
นับแต่โบราณกาลมา พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงพุทธาคม ได้นำพระคาถาณชาลีติ ในการ จารลงในวัตถุมงคลต่างๆกันอย่างมากมาย รวมทั้ง ผ้ายันต์พระสีวลีมหาโชคโภคทรัพย์ หลวงปู่สูนย์ จันทวณโณ วัดป่าอิสระธรรม จังหวัดสกลนคร ผู้ใดมีวาสนาได้ครอบครองบูชาผ้ายันต์พระสีวลีมหาโชคโภคทรัพย์ จะประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ช่วยเสริมโชคลาภการงานการเงิน อำนาจบารมีบริวาร สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเสน่ห์เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นที่สุดแห่งความปรารถนาของผู้มีวาสนาได้ครอบครองผ้ายันต์พระสีวลีมหาโชคโภคทรัพย์